การที่เรามารู้จักพระเจ้าเนี่ย เราอยากที่จะทำให้พระองค์พอพระทัยจริงไหมครับ และเรามีอยู่ชีวิตเดียว เราเกิดครั้งเดียวเราตายครั้งเดียว และหลังจากนั้น ถ้าเราเป็นผู้ที่เชื่อเราก็ได้ไปอยู่ในสวรรค์ ดังนั้นเรามีโอกาสครั้งเดียวในโลกนี้ก่อนที่เราจะไป อยู่กับพระเยซูและรับรางวัลในสวรรค์ที่เราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และแน่นอนเราจะทำให้พระเจ้าพอใจได้นั้นเราต้องรู้ว่าพระเจ้าคิดอย่างไร และทรงพอพระทัยอะไรบ้าง เราอยากจะมีความคิดแบบพระเจ้าและดำเนินชีวิตแบบพระองค์ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคัมภีร์ซึ่งพระองค์ทรงบันทึกไว้ เป็น หลายเล่มทีเดียวที่เราจะมาอ่านและเมื่อเราอ่านเราก็เกิดความเข้าใจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ วันนี้พระเจ้าทำงานในใจผมให้ผมอ่านข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ก่อนที่เราจะสนับสนุนงานของพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์แล้วก็เราจะได้มีจิตใจที่ถูกต้องในการถวายและคิดอย่างไรแบบพระเจ้า ในหนังสือปฐมกาลบทที่12ข้อ1ถึงข้อ3บอกว่าพระเจ้าตรัสแก่อับรามว่าเจ้าจงออกจากเมือง จากญาติพี่น้องจากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราบอกให้เจ้ารู้ เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ อับราฮัมเนี่ยนะครับมีความเชื่อในพระเจ้า และเชื่อฟังและเกรงกลัวพระเจ้ามากๆเลยและพระเจ้าพอพระทัยเขามาก พระเจ้าสัญญากับเขาว่าจากเขาเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่มีลูกนะครับเขาจะเป็นชนชาติใหญ่ก็คือจะมีลูกมีหลานมีเหลนเต็มบ้านเต็มเมืองและจะมีคนมากมาย มาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าผ่านเขาชนชาตินี้ไม่ใช่แค่ชนชาติฝ่ายด้าน ที่เป็นคนชาวยิวเท่านั้นแต่หมายถึงชนชาติของพระเจ้าจะมีชนชาติของพระเจ้าใหญ่เต็มโลก เราจะอวยพรแก่เจ้าพระเจ้าสัญญาจะอวยพรผู้ที่มีความเชื่อและที่รักพระองค์เกรงกลัวพระองค์ และจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไป แล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพระพร สังเกตคำพูดของพระเจ้าไหมครับว่าพระเจ้าบอกเราอวยพรเจ้า และเจ้าจะเป็นพระพรแก่คนอื่น พระเจ้าไม่ได้อวยพรเราเพื่อเราจะได้เห็นแก่ตัวอยู่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเราจะ ออกไปเป็นพระพรแก่คนอื่น เราจะอำนวยพระพรแก่คนที่อวยพร เจ้าและเราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรพระเจ้า อับราฮัมเป็นพ่อฝ่ายวิญญาณของเรา แล้วเราก็ มาเชื่อพระเยซูเป็นลูกของอับราฮัมในความเชื่อ และสิ่งที่พระเจ้าสัญญาอับราฮัมว่าพระเจ้าอวยพรอับราฮัมเราก็ได้รับพระพรเหมือนกัน และเราจะออกไปเป็นพระพรแก่นานาชาติเช่นกัน ดังนั้นในความเป็นคริสเตียนของเรานั้นเราไม่ควรคิดแบบเห็นแก่ตัวฉันโบสถ์ของฉัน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 ว่าจะทำอะไรเราควรจะคิดว่าขอพระเจ้าอวยพรฉัน เพื่อฉันจะได้ยื่นมือออกไปเป็นพระพรแก่คนอื่นออกไปช่วยเหลือคนอื่น โดยใช้พระพรที่พระเจ้าให้แก่ชีวิตของเราและพระเจ้าก็ทรงสัญญาในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าจะอวยพรผู้ที่เชื่อพระเยซูเพราะที่ไม้กางเขนนั้นพระเยซูรับคำสาปแช่งของผู้ที่เชื่อไปแล้ว และเอาพระพรมาให้แก่เราพระพรของอับราฮัมที่พระเจ้าสัญญาอับราฮัมในหนังสือกาลาเทียบทที่3ข้อ13 14บอกว่า พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ โดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปเพื่อเราพระองค์รับคำแช่งสาปแทนเราเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ต้องถูกแขวนไว้บนต้นไม้ ต้องถูกสาปแช่ง พระเยซูถูกแขวนไว้บนต้นไม้พระองค์รับคำสาปแช่งไปคำสาปแช่งไม่ใช่ของพระองค์นะครับของเรา จนถึงยุคนี้ด้วยคำสาปแช่งเราไปอยู่บนตัวของพระองค์เพื่อพระพรมีการแลกเปลี่ยนนี่เพื่อพระพรของอับราฮัมจะมาถึงคนต่างชาติทั้งหลายคนไทยคน Lao คนเขมรคนอเมริกัน คนเวียดนามก็เป็นชาวต่างชาติด้วยเรารับพระพรของอับราฮัม เพราะพระเยซูเพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ พระเจ้าบอกว่า เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราได้รับพระพรนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมมาเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ผมมาเชื่อพระเจ้าผมรับพระพรจากพระเจ้ามากมายและพระพรมาทางพระเยซูและผมรับด้วยความเชื่อ การสาปแช่งในชีวิตของผมมันหลุดออกไป สิ่งไม่ดีมันหลุดออกไปแต่สิ่งดีไหลเข้ามาแต่พระเจ้าไม่อยากให้ผมแค่รับพระพรและหยุดที่ตัวผม พระเจ้าพูดในหนังสือแมทธิวบทที่28ข้อ18ถึง20บอกว่าพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่านี่เป็นคำสั่งที่มีต่อคริสเตียนทุกคน ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค พระเจ้าบอกเมื่อเรารับพระพรแล้วเอาพระพรไปแบ่งให้คนอื่นสิ เราก็ออกไปประกาศข่าวประเสริฐประกาศเรื่องพระเยซูแน่นอนการไปประกาศข่าวประเสริฐนั้นเราจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินต้องใช้เงินใช่ไหมครับจ่ายค่าโรงแรม จ่ายค่าเดินทางนอกจากนั้นอย่างตัวผมเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า self employed คือผมทำงานไม่มีเงินเดือนผมทำงานผมก็ได้เงินผมไม่ทำงานผมก็ไม่ได้เงินและยังมีค่าใช้จ่ายค่าโซหุ้ยด้วยนั้นทุกครั้งที่ไป ผมไม่ได้เงินเดือนและผมเสียเงินด้วยเพราะต้องจ่ายคนงานที่เขาอยู่ที่สถานที่บ้านที่ทำงานของผม ไม่ได้เงินและเสียด้วย ผมเอาพระพรที่พระเจ้าให้ออกไป ยอมเสียสละออกไปประกาศข่าวประเสริฐทำไมล่ะไปประกาศข่าวประเสริฐเพราะอยากเห็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามารู้จักพระเจ้า เพราะเมื่อเขารู้จักพระเยซู เขาจะรับพระพรของอับราฮัมเช่นกัน ดังนั้นเราต้องการเอาพระพรของอับราฮัมไปให้กับคนโดยประกาศข่าวประเสริฐไปวางมือให้กับเขาขับผี เยียวยารักษาโดยพระนามพระเยซูนำชีวิตที่ดีเข้ามาให้แก่คนมากมาย เราไม่อยากจะหยุดแค่ตัวเราเองเราอยากนำข่าวประเสริฐลงไปถึงญาติพี่น้องลูกหลานคู่ครองของเราพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาและคนรอบข้างของเราจะได้ยินข่าวประเสริฐเราเอาพระพรของเราไปแบ่งปันพาเขามาเลี้ยงข้าวสิครับแล้วแบ่งปันข่าวประเสริฐตอนนี้ผมเปิดโบสถ์ใหม่ๆผมใช้วิธีเลี้ยงข้าวเยอะมากอาจารย์ดาทำอาหารเชิญนักเรียนไทยมาพอทานข้าวเสร็จลุกหนีไม่ได้แล้วพอกินข้าวไปแล้วตอนนี้ติดหนี้ผมแล้วคือต้องนั่งฟังผมผมก็เลยเริ่มประกาศข่าวประเสริฐก็มีคนมารับเชื่อพระเจ้ามากมายโดยการที่เราลงทุนเลี้ยงข้าวคน เรา ยินดีที่จะใช้ทรัพยากรใช้พระพรในชีวิตไปเป็นพระพรแก่คนอื่นหนังสือมาระโกบทที่16ข้อ15ถึง20บอกว่าฝ่ายพระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกและประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนพระเจ้าสั่งพระวรกายบอกออกไปประกาศทั่วโลก แน่นอน แต่ละคริสตจักรจะมีการทรงเรียกไม่เหมือนกัน ผมเองคงไปทั่วโลกไม่ได้เพราะมีเวลาจำกัดมีแรงจำกัดมีเงินจำกัดแต่เราไปที่ที่พระเจ้าเรียกเราแต่ทั้งพระวรกายทั่วโลกก็ออกไปประกาศเมื่อวันก่อนนี้อ่าน จดหมายจากนักประกาศคนหนึ่งชื่อซิดรอธ S I D R O T H ซิดรอธนี่ไปประกาศที่ประเทศยิว คนรับเชื่อเป็นพันๆคนเลยผมอ่านแล้วผมชื่นใจมากพระเจ้าใช้คนคนนี้ไปประกาศข่าวประเสริฐที่ประเทศยิวแต่ผมไม่ได้ไปประเทศยิวเพราะไม่ใช่การทรงเรียกของผมผมไปที่อื่น ผู้ใดเชื่อและรับบัพติศมาแล้วผู้นั้นจะรอดแต่ผู้ใดไม่เชื่อจะต้องปรับโทษ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั้น คือเขาจะขับผีออกในนามของเราจะมีการขับผีเกิดขึ้นคนจะถูกปลดปล่อยจากผีร้ายวิญญาณชั่วเขาจะพูดภาษาแปลกๆเขาจะจับงูได้และถ้าเขากินยาพิษอย่างใดจะไม่เป็นอันตรายแก่เขาและเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค เห็นไหมครับเรานำพระพรออกไป วางมือให้คนหายโรค ครั้นพระเยซูเจ้าตรัสสั่งเขาแล้วพระเจ้าก็ทรงรับพระองค์ขึ้นไปสู่ฟ้าสวรรค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพวกสาวกเหล่านั้นเชื่อฟังทันทีเลยครับจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุกหนทุกแห่งทุกตำบล และพระเป็นเจ้าทรงร่วมงานกับเขาและทรงสนับสนุนคำสอนของเขาโดยหมายสำคัญที่ประกอบนั้นเมื่อเราไปประกาศข่าวประเสริฐพระองค์ก็สนับสนุนสิ่งที่เราประกาศด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์เกิดขึ้น พี่น้องครับเห็นไหมครับว่าพระเจ้าอยากให้พระพรแก่เรา แล้วเราก็ออกไปช่วยนานาชาติช่วยเมืองต่างๆที่ต่างๆที่เขาแห้งที่เขาโดนมารซาตานเบียดเบียนเราออกไปช่วยเหลือพวกเขา หนังสือ2โครินธ์บทที่9ข้อ6ถึง11บอกว่า นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มาก ถ้าเราหว่านมากเราได้รับพระพรมาเราหว่านออกไปไปช่วยคนมากเราก็จะเก็บเกี่ยวมากขึ้นด้วย นะครับเราจะได้รับมากทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ เราไม่ใช่แค่ให้เงินนะครับอย่าเข้าใจผมผิดที่ว่าผมพูดนี่ผมอยากให้พี่น้องเขียนเช็คใบใหญ่ๆไม่ใช่นะครับผมอยากจะสอนจริงๆว่า เมื่อเราจะรับใช้พระเจ้าเราก็คิดในใจว่าเราจะให้อะไรอย่างไรด้วยความจริงใจ มิใช่ด้วย นึกเสียดาย มิใช่ด้วยการฝืนใจ ถ้าเราจะให้เวลาให้เงินให้ความสามารถให้อะไรสิ่งต่างๆแก่พระเจ้าเพื่อออกไปเป็นพระพรแก่คนอื่นอย่าให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดีผมอยากให้พระเจ้ารักผมเป็นพิเศษจังเลย พระเจ้าจะรักผมเป็นพิเศษได้ยังไงผมก็ต้องให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลาย เมื่อเราดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าเมื่อเราเอาสิ่งต่างๆให้พระเจ้าออกไปช่วยคนให้มารู้จักพระเจ้าพระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถประทานของดีอย่างอุดมแก่เราได้ เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอท่านจะไม่ขัดสนสิ่งใด ท่านจะมีเสื้อผ้าเพียงพออาหารเพียงพอขนมกินเพียงพอมีรถขี่มีอะไรใช้อย่างเพียงพอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยเห็นไหมครับพระเจ้าให้ของแก่เราเหลือล้นเพื่อออกไปทำการดีก็คือไปประกาศข่าวประเสริฐช่วยเหลือคนให้มารู้จักพระเจ้าตามที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าเขาแจกจ่ายเขาให้แก่คนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ มีคนยากจนอยู่สองประเภทคนยากจนด้านการเงิน วันก่อนนี้เรามีการประชุมกันในกลุ่มผู้นำ ว่ามีคนหนึ่งที่เจ็บป่วยอยู่อีกเมืองหนึ่งในอเมริกาเข้ามาโบสถ์ของเราที่นั่นเป็นประจำที่อีกรัฐหนึ่ง และเขาเจ็บป่วย จนไปทำงานไม่ได้ ไม่มีเงินเข้ามา โบสถ์ที่นั่นก็ช่วยคนคนนี้จ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ แล้วเราก็เลยขอร่วมด้วยที่จะช่วยจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ให้เขาเดือนละ400เหรียญช่วยคนยากจนที่ตกทุกข์ได้ยากเห็นไหมครับเราอยากที่จะช่วยคนยากจน แต่ไม่ใช่แค่ยากจนฝ่ายการเงินแต่ยากจนฝ่ายวิญญาณก็คือเราออกไปช่วยคน นะครับเดี๋ยวผมจะฉาย การไป พันธกิจของผมที่ Orange County ให้ดู แล้วไปที่นั่น พอผมกำลังยืนนมัสการคนที่นำนมัสการทั้งหลายนักนมัสการเป็นชาวฟิลิปปินส์หมดเลย และที่เหลือในห้องเป็นชาวนานาชาติทั้งคนไทยคนจีน คนเขมร มีชาวอะไรบ้างนะมีคนชาวอียิปต์เป็นนานาชาติและขณะที่ผมกำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ พระเจ้าก็พูดกับผมว่า เราขอขอบใจคริสตจักร New Hope มาก ที่ส่งเจ้าและทีมงานมาที่นี่ และเจ้ามองไปรอบๆห้องนี้สิ เห็นไหมจำได้ไหม เมื่อหลายปีที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาคนเหล่านี้ไม่รู้จักพระเจ้า ตอนนี้เขามารู้จักพระเจ้าแล้ว คนหลายคนตกงาน จนมากไม่มีงานทำ เขาได้งานทำ และตอนนี้งานทำได้ดีด้วยพระเจ้าอวยพรเขา คนหลายคนที่นั่นถูกผีมารซาตานเอาเปรียบเขาถูกปลดปล่อย คนมากมายในห้องนั้น มาเชื่อพระเจ้าเพราะผ่านการเสียสละ การเงินการทองและการเสียสละของพี่น้องในคริสตจักร New Hope แล้วพระเจ้าก็ขอบคุณผมบอกว่า ขอบใจมากที่เจ้าไม่ได้เลือกไปที่มีการประชุมที่มีคนเป็นพัน แต่เจ้ามาแม้แต่มีคนประมาณ50คน100คนเจ้าก็ยินดีมาเพราะเห็นแก่ลูกแกะของเรา ผมน้ำตาไหล แล้วพระเจ้าบอกดูสิ เจ้าเชื่อฟังพระมหาบัญชาของเราเจ้าออกมาประกาศข่าวประเสริฐให้นานาชาติ ได้รับพระพรมากมีคำพยานของ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นคนไทยมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย และเขาก็เล่าให้ที่ประชุมฟังนะครับผมอาจจะพูดไม่เหมือนเขาเป๊ะนะครับแต่มันทำนองนี้เขาเล่าบอกว่า เขาไม่เชื่อพระเจ้ามาก่อนเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้ววันหนึ่งกำลังดูคอมพิวเตอร์อยู่YouTube YouTube ของ New Hope มันก็ pop up ขึ้นมามันขึ้นมาในคอมพิวเตอร์และเห็นภาพผมแล้วบอกโอ้นี่นักเทศน์คนไทยชื่อคนไทย เอาเปิดดูสักนิดก็แล้วกันแต่ฉันไม่เชื่อพระเจ้า เขาบอกเขาจะดูแค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็ปิดอยากดูว่าไอ้หมอคนนี้มันพูดอะไร แต่พอฟังไปได้1 นาทีจะเอามือไป กด แต่ว่าหยุดไม่ได้ เพราะว่าอยากฟังต่อ พอฟังไปได้อีก1 นาทีก็บอกจะปิดแล้วเพราะฉันไม่ใช่คริสเตียนไม่ใช่เรื่องของฉันแต่บอกอยากฟังต่อมันสนุกดี ฟังไปฟังมาจนจบรับเชื่อพระเยซู และเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็มาที่ประชุม แล้วก็ถูกพระเจ้าแตะพูดภาษาแปลกๆถูกไฟพระเจ้าแตะผีออกจากเขา และแฟนของเขาซึ่งหลงหาย จากพระเจ้ามานานก็เดินมาหาผมบอกว่าผมกลับใจแล้วต่อไปนี้ผมจะกลับไปโบสถ์กลับไปรับใช้พระเจ้าผมชื่นใจมากที่การไปครั้งนี้เป็นพระพรแก่คนที่หลงหายที่ตกทุกข์ได้ยากที่ได้รับการเบียดเบียนผีออกจากคนมากมาย นะครับดีใจที่พวกชาวฟิลิปปินส์เหล่านั้น ตอนแรกไม่ได้เดินกับพระเจ้าแต่หลังจากที่เราไปเปิดโบสถ์ที่ Orange County ที่ San Diego และที่ Los Angeles มีคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายห้องนั้นผมคิดว่าประมาณ 80-90% เป็นคนที่มาเชื่อพระเจ้าใหม่มีชาวอียิปต์ด้วยมีชาวแคนโบเดียชาวเขมรด้วยนะครับเขาแจกจ่ายให้แก่คนยากจนเราแจกจ่ายออกไปเราได้รับพระพรเราเป็นพระพรกับคนอื่นความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจฝ่ายพระองค์ผู้ประทานพืชแก่คนที่หว่าน และประทานอาหารแก่คนที่กินจะทรงโปรดให้พืชของท่านที่หว่านเหล่านั้นทวีขึ้นเป็นอันมากเรายิ่งหว่านเรายิ่งรับกลับมา และจะทรงให้ผลแก่ความชอบธรรมของท่านเจริญยิ่งขึ้นโดยทรงให้ท่านทั้งหลายมีสิ่งสารพัดมั่งคั่งบริบูรณ์ขึ้นเพื่อให้ท่านมีแจกจ่ายอย่างใจกว้างขวางซึ่งโดยเราจัดแจก จะให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าเห็นไหมครับเรารับมา เราออกไปช่วยคนในโลกเรารับมาเราออกไปช่วยคนในโลกยิ่งจ่ายออกไปเราก็ยิ่งรับมากขึ้นรับมากขึ้นรับมากขึ้นไม่ใช่รับแค่เงินไม่ใช่แค่รับแค่ มีความสุขในชีวิตส่วนตัวแต่มีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาว ผมมีความเชื่อนะครับว่า ผมพูดประกาศออกมาบอกว่า ผมเชื่อว่า คุณหมอ Varun น่ะ ไม่ตายง่ายๆ ผมเชื่อว่าผมจะมีอายุยืนยาว ผมเชื่อว่าพออายุผม90ผมยังแข็งแรงอยู่ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่คุยโอ้อวดนะครับอย่าเข้าใจผิดที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมอยู่เพื่อพระเจ้า และพระเจ้ายังอยากจะใช้ตัวผม ให้สุขภาพที่ดีให้สิ่งที่ดีเพื่อผมจะออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย เมื่อตอนที่ขับรถกลับมาจากร้านอาหาร เรามีโอกาสคุยกัน มีคนถามบอกว่าคุณพ่อคุณหมออายุเท่าไหร่ ผมบอกคุณพ่อผมอายุ101ปี100กับ1ปี นะครับ สมัยก่อนเขาเป็นคริสเตียนที่อ่อนแอหลังๆนี้เขาเริ่มมาเชื่อพระเจ้ามากขึ้น แล้วอาจารย์ดาก็ make a comment บอกว่า แปลกมากผู้ชายอายุ101ปีไม่ป่วย ไม่มีปัญหากินได้นอนหลับทุกคืนทุกวัน แต่ว่าคุณพ่อผมมีลักษณะอันนึงนะครับตั้งแต่เป็นหนุ่มๆคือเป็นผู้ให้ ช่วยเหลือคนตลอดเวลาผมไม่อยากเล่ารายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับพระเจ้าอวยพรผู้ที่เนี่ยพระเจ้าบอกว่าผู้ที่แจกจ่ายด้วยใจกว้างขวาง พระองค์ก็จะแจกจ่ายกลับให้เขา เพราะว่าเขาอยู่เพื่อให้อยู่เพื่อคนอื่นพระองค์ให้เขาตายเร็วไม่ได้ ต้องอยู่ คนที่เห็นแก่ตัวอยู่เพื่อตัวเอง พระเจ้าปกป้องยากแต่คนที่อยู่เพื่อคนอื่นให้แก่คนอื่นพระเจ้าจะอวยพร ในหนังสือแมทธิวบทที่6ข้อ33บอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ พี่น้องครับ เราอยู่ในโลกนี้ได้รับพระพรจากพระเจ้า ไม่ใช่เพื่อเห็นแก่ตัวอยู่เพื่อตัวเอง เรามีพระพรเพื่อเราจะอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้าอยากจะนำคนเข้ามาหาพระเจ้าให้มากที่สุดที่จะมากได้ไปสวรรค์กับเราได้รับการปลดปล่อยได้รับพระพรมีคนมากมายเป็นสาวกของพระเจ้า ดีใจที่เรามีส่วนในการนำคนมาหาพระเจ้า เมื่อเช้านี้ผมตื่นนอนขึ้นมาอ่านคำสอนและได้รับข้อมูลอันนึงมาจากอินเทอร์เน็ตบอกว่า ข้าพเจ้า อยู่ที่เมืองบาเรน และมาเชื่อ พระเยซู ผ่านลูกแกะของคุณ ซึ่งเป็นนักประกาศในประเทศไทยทำ Facebook ชื่อ Bright Romance เป็นนักประกาศ และ ผู้ชายคนนี้เป็นพี่ชายของสมาชิกของเราพี่น้องคงรู้จักว่าเขาคือใคร และเขารับเชื่อผ่าน Bright Romance แล้วเขาบอกหลังจากรับเชื่อแล้วเขาก็มาเจอ YouTube ของเรา แล้วเขาก็ฟังเรื่องการชีวิตของการทรงนำของพระวิญญาณมารู้สึก20กับ18 19ตอนผมจำตัวเลขไม่ได้มันมีทั้งหมด20กว่าตอน เขาบอกว่าขอบคุณ New Hope มากที่ทำคำสอนออกมาสอนเพราะว่าที่บาเรนหาโบสถ์ยากมาก มันอยู่ Middle East ใช่ไหมอยู่ทางประเทศที่เป็นศาสนาอื่น แล้วเขาบอกคำสอนของอาจารย์ช่วยข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าปกติขับรถบนฟรีเวย์มักจะขับตรงเลนตรงกลางเพื่อจะได้ออกจากฟรีเวย์ง่ายๆแต่วันนั้นพระวิญญาณบอกว่าให้ขับเลน นอกที่สุดไม่ใช่เลนในเลนที่3ปรากฏว่าวันนั้นเขาเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะเขาเรียนรู้จาก YouTube ของเราว่าต้องดำเนินชีวิตที่ฟังพระวิญญาณเขาเชื่อฟังเขาออกไปอยู่เลนที่3ข้างนอกปรากฏว่าวันนั้นขณะเขาขับไปเขาบอกเลนตรงกลางที่เขาควรจะอยู่เกิดรถชนกันเปรี้ยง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  อุบัติเหตุรุนแรงมากเขาขอบคุณพระเจ้าบอกพระเจ้าไม่ให้เขาเกิดอุบัติเหตุเพราะเขาอยู่ข้างนอกและไม่เกี่ยวกับการรถชน เขาเลยเขียนเข้ามาใน ในอินเทอร์เน็ตมาขอบคุณ New Hope ว่าขอบคุณที่ผลิตคำสอนออกมาทำให้เขาไม่ต้องตายลูกเขาอยู่ในรถด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับพี่น้องเราได้รับพระพรเราก็เอาเงินมาซื้อเครื่องมือถ่ายวิดีโอ เราเอาซื้อเครื่องมือมาอัดเสียง เราบินไปเป็นพระพร เราไม่ได้คิดแต่เรื่อง New Hope New Hope New Hope เราอยากจะไปเป็นพระพรสร้างอาณาจักรของพระเจ้าทั่วโลกนี้ให้คนมากมายได้รับความรอด ได้รับพระพร ได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าและเขาก็ไปเป็นพระพรต่อต่อกันไป ดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องนะครับคริสตจักรเรามีท่าทีอย่างนี้ในใจ เรา รับเงินถวายเรารับสิ่งต่างๆรับพระพรจากพระเจ้ามาไม่ใช่เพื่อแค่ตัวเราเอง แต่เราอยากที่จะ ประกาศ ข่าวประเสริฐและนำพระพรไปแก่นานาชาติ ขอบคุณพระเจ้าที่ เมื่อ2 ปีที่แล้ว มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งมาจาก ประเทศเป็นชาว กัมพูชาชาวเขมรมารับไฟที่ค่ายของเราเมื่อ2 ปีที่แล้วพอกลับไปวางมือให้คนหนุ่มคนหนึ่งตาหายบอด นำคนรับเชื่อเยอะแยะเกิดการฟื้นฟูในโบสถ์ที่พนมเปญ สบคนอื่นได้ยินข่าวมาหากันใหญ่เลยแล้วก็ขอตามมาที่กรุงเทพเมื่อเดือนตุลาทั้งนั้นที่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องต้องมีคนนั่งแปลเป็นภาษากัมพูชาให้ฟังมารับไฟกันพอกลับไปเขาบอกว่าแต่ละโบสถ์เกิดการฟื้นฟูขึ้น และเรื่องนี้ก็ไปถึงหู เรื่องนี้ก็ไปถึงหูของสบชาวเวียดนามที่แอตแลนตาจอร์เจีย แล้วสบชาวเวียดนามก็โทรหาผมบอกอาจารย์ เขาเรียกผมด็อกเตอร์ Lao ด็อกเตอร์ Lao เราจะมีแคมป์ของ เวียดนาม Vietnamese Christian ชาวคริสเตียนเวียดนามอยากรับไฟเหมือนกันอาจารย์มาได้ไหมเดือนเมษายน มาช่วยให้คนชาวเวียดนามรับไฟนะครับผมเชื่อว่าคริสตจักรเวียดนามไม่มีคริสตจักรไหนที่มีไฟไม่เคยได้ยินเลย นะครับเขาบอกว่าขอ คนไทยคนนี้เขานึกว่าผมอยู่เมืองไทยตอนแรกพอเขาได้เห็น YouTube ภาษาอังกฤษอ้าวอยู่ซีแอตเทิลรีบโทรมาเชิญผม ผมกับอาจารย์ดาซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เราจะบินไป เทศนา นะครับให้คนเวียดนามฟังผมดีใจที่เราเป็นพระพรแก่นานาชาติ นะครับ แล้วก็มี 3-4 คนซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วจะไปกับผมนะครับเราจะหัดพูดภาษาเวียดนามกันไม่นานนี้กำเอิญดีเว อะไรนะบุญถิดเนือง ดีเวดีเวคงนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราจะได้ไปมีโอกาส พบพี่น้องชาวเวียดนามด้วยนะครับที่จอร์เจียขอบคุณพระเจ้าให้เราถวายทรัพย์ดีไหมครับว่าเงินที่เราถวายนี้โอ้เรายังไม่ได้ฉายวิดีโอขอโทษทีนะครับฉายวิดีโอนิดนึงที่อยู่ที่ไปที่ Orange County ครับเชิญครับ นี่เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ เยอะมากเพราะใกล้กับ101แล้วก็จะไปที่ นนทบุรีเหมือนเดิมนะครับผมเชื่อว่าคงระเบิดแน่ๆเลยครั้งหน้าที่ภาคอีสานนะครับจะมีคนมามากมายพระเจ้าจะเคลื่อนไหวอย่างมากมายนะครับขอบคุณพระเจ้าเราถวายทรัพย์ดีไหมครับขอบคุณพระเจ้า